โหลด M Online App อยู่ไหนก็ช็อปได้ 24 ชั่วโมง เจเดน 3 in 1 ยาสีฟันจากจุฬาเฮิร์บ
เออปิ้น คบกับฟ้ามีปัญหาอะไรไหม
เรากับฟ้า มีปัญหากันไปหมดแล้วตอนอยู่บนดอยอ่ะ ตอนนี้ก็เลยเข้าใจทุกอย่าง
อืม รู้ป่ะ ว่าเราอ่ะโคตรคิดถึงฟ้าเวอร์ชันนี้เลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ฟ้าที่ยิ้มได้อ่ะ ฟ้าที่มีความสุข
ไม่ใช่แค่ฟ้าหรอกนะที่ยิ้มได้เพราะเราอ่ะ เราเอง ก็เคยตั้งใจว่าจะไม่รักใครอีก จะมาเจอฟ้านี่แหละ
งั้นแสดงว่าก็ต้องยินดีกับทั้งคู่ดิ ที่มีกันและกันในชีวิตแบบเนี้ย
อืม
ป่ะปิ้นพร้อมยัง
สู้ๆดาวเหนือ
เข้าไปปิ้นเข้าไป
เราว่า กินแค่ขนมปังกับไส้กรอกก็คงพอเนาะ
อืม
คุณนี่ ทำขนมปังเก่งเหมือนกันนะ กรอบนอกนุ่มในสีก็สวยดี
ส่วนไส้กรอกเนี่ย สุกกำลังดี เก่งมากเลยครับ
ไส้กรอกอ่ะ ปิ้นเป็นคนทอด
ส่วนขนมปังดาวเหนือเป็นคนปิ้ง
เอา
จริงๆแล้วทั้งสองอย่างก็ ดูดีกันหมดเลยเนาะ
อืมก็มันเป็นขนมปังที่ น้องฟ้าทำนี่ ต้องเก่งอยู่แล้ว
รีบทานกันเถอะครับเดี๋ยวจะได้เดินทางกัน
ที่นี่ ไม่ใช่บ้านของคลื่นนี่
ก็บอกแล้วไง ว่าจะพามาที่ทะเลของดาว
ทะเลของดาว นี่หมายความว่าไงอะคลื่น
ก็ที่บ้านคลื่นอ่ะทำรีสอร์ทใหม่ แล้วคุณแม่ขอให้ตั้งชื่อ ก็เลยตั้งเป็นทะเลของดาว
คลื่น ไม่เห็นต้องทำเพื่อดาวขนาดนี้เลย แล้วนี่คุณแม่โอเคกับชื่อนี้หรอ
คุณแม่ชอบมากเลยครับ รีสอร์ท2ที่ ชื่อลูก2คน
ขอบคุณนะครับ
น่ารักจังเลยนะครับ คุณ ทำอะไร
กำลังหาข้อมูล
ข้อมูลอะไรครับ
วิธีซื้อดอย
ฮะ
ดาวอยากได้เกาะไหม
สักเกาะสองเกาะก็ได้นะ
ผมจะซื้อดอยให้คุณ
จะบ้าเหรอคุณ ดอยที่ไหนเขาซื้อขายกัน ไม่ต้องทำอะไรเพื่อผมแล้วนะ แค่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปก็พอ ผมรักคุณนะ
ผมก็รักคุณ
แล้วก็เรื่องซื้อดอยอะไปเล่าให้ใครฟังนะคุณ อายเขา
ผมไม่ได้มาทะเลแบบนี้นานมากแล้วนะ
ที่นี่สวยดีนะคุณ อากาศก็ดีด้วยอะ ว่าแต่ เมื่อไหร่คุณจะเลิกแกล้งคาบคลื่น
ไอ้แกล้งผมไม่ได้แกล้งซะหน่อย
คุณ
ล้อเล่นนะ แต่มันก็ สมควรโดนแล้วล่ะ สมัยก่อนเนี่ยทำดาวร้องไห้บ่อยมากเลย
ฟ้าปิ้นน่ารักเนอะ เราอยากจะขอบคุณปิ้นเป็นล้านๆครั้งเลยอะที่ทำให้ฟ้าคนเดิมกลับมาได้อะ
ฟินก็อยากขอบคุณปิ้นเหมือนกันนะ
ขอบคุณเรื่องอะไรหรอ
เป็นเพราะปิ้น เข้ามาในชีวิตพี่ฟ้า พี่ฟ้าเลยห่วงดาวน้อยลงไง
มาปิ้น มาเล่นน้ำแล้ว
เดี๋ยวคุณ คือ ผมไม่อยากเปียกน้ำอ่ะ
ไม่อยากเปียกน้ำ
ฟ้า ปิ้น เร็ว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 
โอ้ ไม่ได้เล่นน้ำนานเนี่ย โคตรเหนื่อยเลยอะคุณ
ก็ต้องยอมรับนะคุณ ว่าอายุมันก็มีผลนะ
นี่ จะบอกว่าผมแก่อะ
อืม เปล่าเท่าหน่อยนี่
แต่ว่า ถ้าแก่แล้วได้อ้อนคุณแบบนี้เนี่ย ก็โอเคเหมือนกันนะ
คุณ
ดาว พกยาดมด้วยเหรอ
อ๋ออันนี้ฟ้าฝากเอาไว้อะ ดูฟ้าดิ ตอนอยู่กับปิ้นนี่ ดูเด็กลงเนอะ
ปิ้น พี่ฟ้าครับ อย่าดมนะครับจะได้สดชื่น
คุณ
หอมแล้วก็สดชื่นจริงๆด้วยนะ
แหม หวานจนมดขึ้นหมดแล้วนะครับ
ใจตรงกันเลยเนาะ
มาทะเลทั้งทีอ่ะ จะลืมเสื้อตัวนี้ได้ไงล่ะ
เป็นเสื้อยืดที่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
อุตส่าห์ตั้งใจวาดให้เนี่ยลองบอกไม่น่ารักดูดิ โดนแน่
เสื้อยืดก็น่ารักนะ แต่นี่ว่า คนวาดน่ะ น่ารักกว่า
ดาวเสร็จยัง กุ้งเผาตากลมจนกลายเป็นกุ้งแห้งแล้วนะจะไปกินข้าวได้ยัง
เสร็จแล้วครับกำลังลงไปครับ เออพรุ่งนี้อ่ะ ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันไหม ขึ้นปลุกดาวด้วยนะ
ได้เลยครับ
ฟ้าปริ้น ไปด้วยกันนะ นะ
อืม ได้สิ
เย่
กินข้าวได้แล้ว
นี่มึงสั่งน้องกูเหรอ
คุณ
ขอโทษครับ
ไปกินข้าวกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะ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 
ทะลึ่งแล้ว
พี่ฟ้าครับ กินปูไหมครับ อ่ะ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 
เอามานี่เลย มันหนีบหน้ามึงเนี่ย
ดาว ถ้าเรียนจบแล้วอะ มาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะ